ส่องไลฟ์สไตล์ชมพู่พรพรรณกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงที่หลายคนไม่เคยเห็น ล่าสุดเมื่อวานนี้วอลเลย์บอลหญิงไทยคว้าแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ถือเป็นสมัยที่สาม โดยเป็นการแข่งนัดชิงระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติจีน และทีมชาติไทยสามารถเอาชนะไปได้ สามถึงสอง เซต ด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า และ สิบหกถึงสิบสี่ และหากไม่พูดถึงก็คงไม่ได้สำหรับชมพู่พรพรรณเกิดปราดกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงตำแหน่งเซนเตอร์ หรือมือเซตประจำทีมชาติไทย ซึ่งต้องบอกเลยว่าชมพู่พรพรรณเพิ่งคว้าปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจ สาขาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม มหาวิทยาลัยกรุงเทพ โดยชมพู่พรพรรณเกิดวันที่ ห้า พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ปัจจุบันชมพู่พรพรรณอายุ สามสิบ ปี ซึ่งต้องบอกเลยว่าไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของชมพู่พรพรรณ ที่หลายคนไม่เคยเห็นจะเป็นอย่างไรชมกันเลยจ้า